โอ้บอกในเด้อพี่น้องอันนี้มันต้นบอนหรือต้นอีสังออกสีสีสีอิดส,ส,ส,สีม่วงเนาะสีม่วงมันเป็นสีม่วงเนาะเป็นสีม่วงเอใบมันก็ได้ตกลงมันเป็นมันเป็นบอนบลหรือเป็นอีสังห,หรือเป็นทูน,นวะสูงอะไรใดพี่น้องเพี้ยน,นหัวเลย ใบปักไจ่ไหวใบนี่มึงเงินได้เป็นแขนหัวพี่น้องผู้ใดหูเสื่อผู้ใดหูว่ามันเป็นนันบอนบอกรือว<รา> <efecto> ่าเป็นน <od al> ันทูนบอกรือว่าเป็นอีสัง ปลูกไว้ในต้นถอยอีก้อยนี่แหละแต่เนี้ยมันขึ้นต้นสำคาและลำสำคาแหละโอ้เจ้าว่าเผือกกับบะนะัวจักสนอมีบัวเผือกซีนี่พี่น้องโอ้เจ้าว่าเผือกกับบัวจักสนเขาก็ว,ว่าอยู่แต่มันเป็นเงามันอย่าคือเผือกนี่แหละ โอ้ใหญ่อลีแต่ว่าโมโหเลยว่ามันเป็นพืชชน,นิดใดอันนี้ทันสิว่าเผือกก็คือว่าคือบุบเป็นหวัวบะใบก็บใหญ่สูงกับสูง ใบใหญ่เลยเดี off. ๋ยพี่น้องใหญ่เลีใบอยู่นะเบิ่งเอาพี่น้องใหญ่เลีผู้ใดหูจักสื่อเป็นคอมเมนต์บอกในเด้ออยากหูกันว่ามันเม่นพืชชนิดใดเป็นบอนเป็นเผือกหรือเป็นทูนบ่หรือเป็นดิซัง สะอ่อนใบใหญ่ก้านกันใหญ่ยังสีสูงยังชีใหญ่อยู่เลยทุกคนยังสี้สูงยังชีใหญ่อยู่คิดว่าลำต้นมานี่นะจะใหญ่สำต้นสำลำต้นบางหงูเลยประมาณนั้นพู้เลยนนี่นะยังชีใหญ่เต็มที่อยู่แต่นี่ยังบบใหญ่เลยอ็ยังบบใหญ่ยัาโอเคเนาะครับผู้ใดหูจักผู้ใดทราบสือมัน กินได้หรือกินบุได้คอมเมนต์บอกให้เ,เดอ้อขอบใจทุกคนที่เข้าติดตามรับชมแล้วก็ถ้าหากว่าผู้ดใดห,หูอย่าลืมเนาะคอมเมนต์บอกแดอ,อย่าหูเหือกันปลูกไวต้ต้นท่อโปรโมืรนี้แล้วเนาะแต่ว่าบุคิดว่ามัสิใหญ่สักหนี้โอเคบายบายทุกคน